วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ Blockchain ที่ทุกคนรอคอยค่ะ เย้ Blockchain มันคือ the new internet มันคือเทคโนโลยีที่จะมาพลิกโฉมอีกหลาย ๆ วงการที่มีตัวกลางค่ะ ตัวกลางคือใครอะใครคือตัวกลาง อย่างเช่น สมมติเรามีเงินเราก็ต้องไปฝากธนาคาร อันเนี้ยธนาคารเป็นตัวกลาง เราจะซื้อขายที่ดินก็ต้องมีโฉนดเป็นของเราต้องไปที่กรมที่ดิน ซึ่งเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้นะคะ เราต้องพึ่งตัวกลางที่มาจัดการทรัพย์สินแล้วก็ข้อมูลของเรา เป็นแบบ centralized คือองค์กรที่ได้รับการยอมรับจากคนในสังคมว่า นี่แหละน่าเชื่อถือในเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็ฝากความหวังฝากทุกอย่างไว้กับเขา ซึ่งจริงๆแล้วระบบตัวกลางมันก็มีข้อบกพร่องของมันอยู่นะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือช้า ร้องเพลงไปเลยค่ะ รอกันไป อย่างเช่นอาจจะไปเปิดบัญชีธนาคารก็ได้ต้องมีเอกสารเป็นแบบปึ้งปึ้งยิ่งพวกแบบบัญชีบริษัทอะไรเงี้ยนะ ส่งแล้วส่งอีกรออนุมัติตีกับเซ็นเอกสารกระบวนการเยอะค่ะ 2 เห็นไหมคะ เนื่องจากเอกสารเป็นปึกๆแบบนี้ อุ๊ยเซ็นตรงนี้ผิดค่ะ เดี๋ยวต้องปริ้นใหม่ ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์หรือว่า human error ขึ้นได้ เช่นทำเอกสารหาย มีการเฮ้ยปลอมแปลงระหว่างทางเกิดปลิวหายอะไรเงี้ยก็มีความเสี่ยง และสุดท้ายอำนาจเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ตัวกลางค่ะ แบบนี้คือเราก็ต้องฝากความหวังเอาไว้ที่เขานะคะ เกิดธนาคารเป็นอะไรไป เกิดล้มละลาย เกิดเซิร์ฟเวอร์ถูกไฟไหม้กระดาษหายไปหมด หรือว่าคอมพิวเตอร์ถูก burn หายไปเนี่ย เราจะทำไงต่อไป ดังนั้นค่ะ Blockchain จะมาเขย่าสิ่งพวกนี้ค่ะ Blockchain คืออะไร Blockchain ค่ะคือการ decentralize หรือการกระจายอำนาจในการตรวจสอบ เป็นการจัดเก็บข้อมูลรูปแบบใหม่ที่โลกของเราเนี่ยไม่เคยทำได้มาก่อน เพราะว่าแทบจะทุกอย่างที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นการเก็บข้อมูลไว้ณที่ใดที่หนึ่ง แต่ Blockchain ค่ะจะมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบนี้ โดยการกระจายการเก็บข้อมูลนั้นไปยังคนหลาย ๆ คนที่อยู่ในระบบเดียวกัน โดยทุกคนมีชุดข้อมูลอยู่ในกล่องขนาดเท่ากันเป็นบล็อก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 เชื่อมต่อกันไปเป็นโซ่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 เป็น Blockchain ค่ะ ถามว่าดียังไง มันทำให้เราสะดวกรวดเร็วปลอดภัยลดการใช้ทรัพยากร ขอบคุณค่ะ <laughs> เหมือนเป็นเทพีของ Blockchain นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่เราเห็นกันอยู่เราเริ่มเข้าใจกันเนี่ยก็คืออาจจะเป็นการใช้ในวงการของการทำธุรกรรมเงินดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีอะไรทั้งหลายแหละที่ทำมาแล้ว 3 EP นะคะ แต่ว่านับตั้งแต่นี้ไปจะให้เห็นภาพที่กว้างขึ้นว่า Blockchain นั้นสามารถทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ในแง่ไหนบ้าง วงการไหนบ้างค่ะ วงการการแพทย์และสุขภาพค่ะ ในอนาคตนะคะ ประวัติคนไข้ทุกโรงพยาบาลจะสามารถลิงก์กันได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพต่างจังหวัด หรือแม้แต่ต่างประเทศ ก็สามารถเรียกดูประวัติคนไข้ได้ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ มีข้อมูลคนไข้ครบนะคะ เช่น ตั้งแต่เกิดมามีโรคประจำตัวอะไร เคยแพ้ยาตัวไหน สามารถเก็บเป็นบันทึก record เอาไว้ได้เลยเวลาเข้าโรงพยาบาลต่างถิ่น ยืนยันตัวตนดูข้อมูลชุดนี้ได้เลย ไม่ต้องแบบกริ๊งอุ้ยคนนี้ผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในแน่กว่าจะได้รักษาคนไข้รอจนเหงื่อไหลพอดีเลยนะคะ ซึ่งถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นการลดทั้งเวลาแล้วก็ลดทั้งทรัพยากร ไม่ต้องให้พยาบาลมาสอบประวัติซ้ำๆต่อมาค่ะอีกวงการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือวงการอสังหาริมทรัพย์ ปัญหาหลักของสายอสังหาที่มีมาโดยตลอดเนี่ยคือขาดความโปร่งใสในช่วงที่ดำเนินธุรกรรม ทั้งปัญหาที่เกิดจากงานเอกสาร ความผิดพลาดของการเก็บข้อมูลและกลโกงต่างๆ ไปจนถึงการไล่ที่ดินเลยค่ะ คิดดูนะคะ อย่างเช่นการเผาไร่ที่โฉนดหายปลิวไปบ้าง แล้วสุดท้ายก็เฮ้ยสรุปเจ้าของที่ดินอันเนี้ยมันเป็นใครกันแน่เป็นกรรมสิทธิ์ของใครก็ตรวจสอบกันไม่ได้ แต่ว่าถ้ามีเทคโนโลยี Blockchain นั้นทุกอย่างก็จะถูกเก็บเอาไว้อย่างเป็นระบบระเบียบไม่มีการแบบมาแอบอ้างได้อีกแล้วว่าเผาที่แล้วแบบเฮ้ยที่นี้เป็นของฉัน มันจะมีการบันทึกไว้หมดเลยค่ะว่าที่ดินเป็นของใครเคยโอนกรรมสิทธิ์ไปให้ใคร แล้วก็แก้ไขไม่ได้นะคะ เพราะมันคือ Blockchain ค่ะ ต่อมาค่ะวงการการศึกษา ทุกวันนี้นะคะเราต้องใช้เอกสารทางการศึกษากันทั้งสำหรับการศึกษาต่อสมัครงานไปจนถึงการขอวีซ่าเวลาไปต่างประเทศ ตัวอย่างเช่น transcript เนี่ยเราก็ต้องรักษาเอกสารพวกนี้ยิ่งชีพค่ะ อุ้ยเรียนจบมาอุตส่าห์ได้เกียรตินิยมหายแล้วเนี่ยไม่ใช่จะไปขอใหม่ได้ง่ายๆนะคะ ต้องทำเรื่องวุ่นวาย แต่ว่าถ้านำเทคโนโลยี Blockchain เข้ามาเนี่ยจะสามารถเพิ่มความมั่นใจได้ว่านักเรียนได้ผ่านคอร์สจบจากที่นี่จริงๆนะทำให้พวกใบประกาศนียบัตร หรือว่าเอกสารประกอบการเรียนต่างๆ ที่ออกให้กับผู้เรียนเนี่ยโปร่งใส การซื้อปริญญาจะหมดไปนะคะ แบบนี้เราก็สามารถดูได้จริงๆเลยค่ะว่าเฮ้ยเรียนจบที่นี่มาจริงๆ ไม่มีแบบปริญญาปลอม และตัวอย่างสุดท้ายขอยกนิดนึงละกันอาจจะเหมาะกับคนไทยนะคะ อนาคตถ้าสมมุติเราเอา Blockchain มาใช้กับการซื้อขายลอตเตอรี่ ก็อาจจะไม่มีการแบบมานั่งตรวจสอบกันอีกต่อไปว่า นี่หวยใครนี่อะไรเพราะว่ามันไม่ต้องแบบปริ้นออกมาเป็นกระดาษ ไม่ต้องมาแบบเซ็นเอาน้ำลายกำกับหรืออะไรก็ตาม ซื้อขายกันในรูปแบบของดิจิทัลไปเลย แล้วก็บอกเลยว่าเลขนี้ฉันเป็นคนซื้อตรวจสอบได้ถูกรางวัลก็รับรางวัลกันไปเลยจ้า เห็นไหมคะ ลดขั้นตอนความยุ่งยากแล้วก็การแบบแอบอ้างฉ้อโกงฉ้อฉลตีกันสาบานปวดหัว และนี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างของการที่ Blockchain จะเข้ามาปฏิวัติหลาย ๆ วงการในชีวิตของเรานะคะ ยังมีตัวอย่างอีกมากมายเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม Blockchain ยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ค่ะ ยังคงต้องดูทิศทางกันต่อไป แต่มันกำลังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเฟื่องถึงพยายามต้องปูพื้นมาตั้งแต่บิตคอยน์เพราะต้องการให้เห็นประโยชน์ แล้วก็ความที่ Blockchain จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกจริง ๆ นะคะ เทคโนโลยีมาแล้วเราต้องเปิดแขนรับค่ะมัวแต่แบบปิดประตูบ้านเขามาเคาะบ้านเราแล้วอะอีกทีเขาก็พังเข้ามาเลยเราแบบอ้าแขนรับแล้วค่อยๆทำความรู้จักกับเขาไปเรื่อยๆดีกว่านะคะ ส่วน EP หน้าสำหรับคนที่บอกว่าแฮกเกอร์ได้เข้ามาแฮกระบบบล็อกเชนอุ้ยแบบข่าวนี้เป็นยังไงหูมันไม่ปลอดภัยหรือเปล่า ขอเถียงหัวชนฝาเลยค่ะว่า Blockchain ไม่ถูกแฮกเกอร์แฮกได้ง่ายๆ อย่างแน่นอน แต่จะเป็นเพราะอะไรติดตามกันนะคะอ๋ออย่าลืมกด See First นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์จากเฟือง Facebook เขาใจร้ายอ่ะ ไม่ค่อยให้เราเห็นกันเท่าไหร่เลย อย่าลืมนะคะ กดตามนี้เลยค่ะ ติ๊ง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 